มึงเป็นข้าราชการน่ะเลี้ยงเราอ่ะเกิดขึ้นอยู่ในชีวิตประจําวันเป็นผู้รักษากฎหมายบ้านเมืองอะเลี้ยงเราก็เจ้ากระเจ้าแค่นี้อ่ะคันมันบเลิกบ่เซาให้มึงเอาตัวต,วตวนทั้งสองฝ่ายอ่ะมาพูดคุยตามกฎหมายที่แท้จริงรถดคันมึงบ้มีความรับผิดชอบอ่ะในข้าราชการอ่ะมึงเป็นอย่างคือบัลาออกจากกฎหมายไปให้คนที่เขามีความสามารถเรอยยังแท้จริง ที่มีความสามารถเอาตัวตนทั้งสองอ่ะไปพูดคุยตามกฎหมายที่แท้จริงได้รุลละมึงปล่อยให้เข้ามาเหตุมาว่ายุ่งเสียมึงรู้จักบ่มันเสียมเสียบ้านเมียงปันไดเลี่ยงเหล่าแบบนี้แบบนี้คนยังพวกมึงเนี่ยเป็นข้าราชการอ่ะเป็นแมงได้แค่นี้หรือแมงบ่มีความสามารถได้ที่แท้จริงติขันมึงอยกรู้เลี่ยงเหลา่าในกรณีแบบนี้ที่แท้จริงนะ ให้มึงเอาตัวตนทั้งสองไฟน่ะมาพูดคุยตามกฎหมายที่แท้จริงไปรู้มีมาว่ามาว่าคนละครั้งคนละเทียอายุเสียคนยังพวกมึงนะมันบม่รู้เลี้ยงเหล่าที่แท้จ,จริงได้หรอกคันมึงยากรู้เลี้ยงเหล่าได้ที่แท้จ,จริงนะให้มึงเอาตัวตนทั้งสองไฟนะมาพูดคุยตามกฎหมายที่แท้จ,จริงไปรู้แล้วมันจะได้รู้ในปัจจุบันเนี่ยใครมันซี่เป็นคนผิดคนทึกแท้จริงนะคันมึงเป็นข้าราชการนะ กูขอร้องมึงใลไหลให้มึงมีความรับผิดชอบพอไงในเขตจังหวัดเพชรบูร์เนี่ยมึงอย่าให้เขาวว่าเขาวว่ามึงได้ไหลมึงรู้ปะคลิปที่เขาวว่าขาว่าออกไปอะ่านโลกโซเชียลทั้งหลายเนี่ยแล้วผู้คนอะเขาได้รับรู้แล้วเขาได้รับฟังแล้วแล้วเขาซึตําหนิข้าราชการอะในจังหวัดเพชรบุรณ์แบบเด็ผู้มึงเป็นข้าราชการนะให้มึงมีความสามารถได้เพียงนี้่ยมึงอย่าให้ประษาชนเขาวว่าก้าวมึงได้หล มึงบวกกลัวเสียสถาบันข้าราชการไทยดิไอคิดหายได้ว่าข้าราชการไทยอของพวกมึงอ่ะมันนึ่งเดียวอ่ะมึงพิสูจน์ให้กูดูด้วยในกรณีลเลี้ยงหลา่าแบบนี้นะกูก็ยารู้ที่แท้จริงคือกันนะั่นนหะว่าข้าราชการไทยอ่ะมันสมมีความสามารถได้เพียงไหแม่งเอ้ยไปโจกแทคนอย่างพวกมึงเนี่ยกูท้าพวกมึงรดไปคันพวกมึงมีปัญญาได้ที่แท้จริงนะคันมีความสามารถได้เอาตัวตัวทัว้งสองายนะมาพูดคุยตามกฎหมายที่แท้จริงเนี่ย แน้วเลี้ยงหลาวทั้งหมดอ,อะ่ะกูซี่เป็นคนพูดด้วยจากปากและตัวตนที่แท้จริงของกูเองนี่เมื่อมึงเอาตัวตนทั้งสองฝ่อ่ะมาพูดคุยตามกนใหม่ที่แท้จริงแล้ววะ